กรอบแบบแซ่บวันนี้กินแบบอาหารแบบบ้านๆมาเลยนะครับ ว่าเผ็ดลูกตอ น้ำพริกนรกแมงดาอร่อยมากครับ
ขนมใบบัว จุงกา แมวบางปนเรื่องเนี่ยนะครับ ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพ่อหรือว่ามาพบกันกับผมนะครับประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะ ก็วันนี้ก็เป็นวันสบายๆนะครับ วันหยุดนะครับ ก็อยู่บ้านนะครับนะ ก็พาพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ มากินผัดผักรวมใส่กุ้งใส่ถั่วลันเตานะครับ แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองโอ้ยสีสันน่าทานมากนะครับฝีมือคุณยายนะครับ ให้คุณยายผัดให้นะครับโอ้แซ่บๆจวดๆเลยนะครับ ทุกคนนะแล้วก็มีผัดพริกแกงถั่วฝักยาวใส่หมูนะครับโอ้ยแซ่บเหมือนกันนะครับจวดๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ใส่ถ้วยใหญ่นะครับ เพราะพื้นที่มันไม่พอนะครับ ก็เลยใส่ถ้วยเล็กนะครับเนี่ย เผ็ดๆแซ่บๆเลยนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะครับ น้ำพริกนรกแมงดานะครับปื๊ดแซ่บๆนะครับ แล้วก็ ผักเยอะเลยนะครับ มีทั้งผักสตอผักถั่วพูนะครับนะต้นหอมนะครับ แล้วก็ผักชีหรือว่าหอมชีเนาะแล้วก็มีผักกวางตุ้งด้วยนะครับ โอ้ทุกคนเยอะเลยนะครับ ทุกคนวันนี้นะ มาจวดๆแซ่บๆนัวๆด้วยกันนะครับ ทุกคนทานข้าวเช้านะครับ ทุกคนอ่ะโอเคนะครับ ก็ก่อนที่เราจะ ทานข้าวนะครับ ก็ถามข่าวถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับ ทุกคนนะครับ ดูทุกคลิปก็ถามทุกคลิปนะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ ขอให้ทุกคนสบายดีมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับ ทุกคนจะได้ไม่ลำบากนะครับนะก็ว่ากันไปตามอัตภาพนะครับ ส่วนผมก็สบายดีมีเงินมีทองใช้อยู่เรื่อยๆนะครับ <laughs> นะครับ แต่ถ้าท่านใดจะสนับสนุนก็ขอให้เข้าไปดูคลิปดูวิดีโอนะครับ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเนาะก็ให้โอกาสคนอีสานบ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนพูดมากก็ไม่หายหิวนะครับ จัดเลยแล้วกันนะครับ จะได้หายหิวนะครับ โอเคนะครับ นะพ่อแม่พี่น้องท่านใดยังไม่ได้ทานข้าวตักข้าวมานั่งทานพร้อมกันเลยนะครับ ทุกคนนะเอาน้ำพริกก่อนเลยนะครับจวดๆเลยนี่ โอ้ยจวดมากเลยนะครับ น้ำพริกแบบแมงดาแซ่บๆน้ำพริกนรกแมงดานะครับ อร่อยมากครับอันนี้ก็ข้าวสวยหน่อยนะครับ อันนี้ก็แม่บ้านไม่ได้กินด้วยนะครับ เพราะว่าวันพระ กินคนเดียวนะครับจวดๆนะครับ ผักเต็มสวน ถั่วพูอร่อยมากครับทุกคน กรอบแบบ กรอบดังลั่นสนั่นทุ่งเลย <laughs> ชอบใจ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับทานข้าวกับผมด้วยครับแซ่บๆนะครับ ใส่กุ้งด้วยใส่หมูด้วยนะครับ แซ่บวันนี้กินแบบอาหารแบบบ้านๆเลยนะครับยอดกินกับน้ำพริกนะครับกินผักนะครับแซ่บ หอมชีนะครับ นี่ แซ่บนะครับ สตอจากใต้จากนครนะครับแซ่บเผ็ดเหมือนกันนะครับน้ำพริกนรกแมงดา แค่นี้ก็ ออกอาการนะครับ ว่าเผ็ดลูกตอมาเด้อครับทุกคนกินข้าว อร่อยมาก ถั่วฝักยาวผัดพริกแกงใส่หมูครับ น้ำพริกนรกแมงดาอร่อยมากครับ ผักก็กรอบ อร่อย ฟังเสียงกรอบนะครับกรอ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 บอร่อยมาก กุ้งสักหน่อยครับ เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยน้ำพริกนรกแมงดา แซ่บ ผัดผักรวมใส่กุ้งนะครับถั่วลันเตาแซ่บอร่อย แซ่บ ผักจิ้มน้ำพริกอร่อยมากครับทุกคนอร่อยอร่อยแซ่บนะครับ โอ้ยอร่อยมากทุกคนสุดยอด กินน้ำพริกกับผัดผักรวมใส่กุ้งแซ่บอร่อยเผ็ดนะครับ แซ่บมาก ก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับแฟนคลับ FC นะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆนะครับ เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงทุกวันนะ แซ่บมาก กุ้งครับ ก็ขอฝากช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ PO เซราะกราว นะครับแล้วก็ช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับนะ PO เซราะกราว นะครับแล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับ P.O 2514 นะครับแล้วก็ แฟนเพจ Facebook ช่องใหม่นะครับนะ กินแซ่บแบบเพลินๆนะครับก็เข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปเป็นเพื่อนกันได้นะครับทุกคนนะก็ตอนนี้ก็
แม่บ้านหิวแล้วครับขอแจมด้วย
ตอนนั้นก็กินสองคนเหมือนเดิมนะตอนนี้ก็ พาทุกคนนะครับมากินข้าวเช้านะครับกินกับผัดผักรวมใส่ถั่วลันเตานะครับใส่เห็ดเข็มทองใส่กุ้งใส่หมูโอ้แซ่บอร่อยมากนะครับแล้วก็มีผัดพริกแกงนะครับถั่วฝักยาวใส่หมูนะครับแซ่บนะครับแล้วก็น้ำพริกนรกแมงดากินกับผักนานาชนิดแซ่บอร่อยนัวนะครับ อิ่มแล้ว ขอกินขนมโบราณหน่อยนะครับนี่ขนมผักบัว ซื้อที่ตลาดนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าขนมจิ้มกลางเนาะบางบ้านเขาเรียกว่าขนมจิ้มกลาง บางบ้านเขาเรียกว่าผักบัวขนมผักบัวนะครับนะ ก็มันใบเหมือนใบบัวเนาะเขาก็เรียกว่าขนมใบบัวนะครับหรือว่าขนมผักบัวนะครับนะแล้วแต่ท้องที่แล้วแต่ท้องถิ่นนะครับนะ บางบ้านบางที่เขาก็เรียกขนมจิ้มกลางนะครับ ทุกคน นานๆจะได้กินทีนะขนมโบราณ แซ่บนะครับ ขนมใบบัว แล้วแถวบ้านนอกนะครับเขาก็จะนิยมทำเพื่อประกอบพิธีงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่อะไรพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปไหว้เจ้าที่ไหว้บรรพบุรุษอะไรพวกนี้นะครับนะขนมใบบัว แต่ทุกวันนี้ เขาไม่ค่อยทำกันนะเขาซื้อจากตลาดถ้าสมัยแต่ก่อนเนี่ยถ้าจะมีงานเขาต้องทำหมักแป้งหมักอะไรเสร็จแล้วก็เอามาทอดนะครับ ก่อนวันงานก่อนจะถึงวันแต่งงานเนี่ยเขาจะต้องทำทอดไว้ก่อนสักวันหนึ่งนะครับสมัยแต่ก่อนผมเกิดทันอยู่นะครับ เขาจะเอานมผักบัวเนี่ยเขาจะทำก่อนนะไม่ว่าจะเป็นขนม นางเล็ดนะครับนมนางเล็ดนะนมนางเล็ดนมฝักบัวแล้วก็ข้าวต้มมัดอะไรพวกนี้เขาจะทำไว้ก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งก่อนถึงวันงานนะครับ เขาจะเตรียมไว้เลยนะครับ เพราะว่าประเพณีแถบอีสานใต้นะครับ เขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะ เป็นขนมที่ใช้ประกอบในพิธีกรรมต่างๆ แล้วก็ เอาไว้ไหว้บรรพบุรุษนะครับนะโอเคนะครับเนาะขนมใบบัวขนมฝักบัวอร่อยมากครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆครับวันนี้อิ่มแล้วก็คงต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมาบองปนเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับจุงกาสวัสดีครับพบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับบ๊ายบายลา
ว่าค่ะ
ผู้ชมทุกคนทุกท่านไปแล้วครับพบกัน EP หน้าครับบ๊ายบาย